มาได้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าพระอาจารย์ไม่เคยล้ม มันไม่ใช่ว่าพระอาจารย์ไม่เคยท้อ มันไม่ใช่ว่าพระอาจารย์ไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่พระอาจารย์ก็อยู่ได้ด้วยกำลังใจ นะที่ทุกคนหยิบยื่นมอบให้พระอาจารย์เสมอมานะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ถือว่า ต้องขอบคุณ ทางสื่อก็ดี หรือแม้กระทั่ง โยมอัจฉริยะก็ดีเพราะถ้า เขาไม่ เข้ามาตรวจสอบ พระอาจารย์ไม่มีโอกาสได้ชี้แจงแน่นอนอย่างน้อยๆก็ เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้อาจารย์ได้ชี้แจง นะครับเพราะอันนี้ก็ต้องขอบคุณเขา นะ ก็ต้องขอบคุณทุกคน นะ ที่ทำให้อาจารย์ได้ ชี้แจงในเรื่องของวัดในวันนี้เนาะนะ แล้วก็มันก็เตือนให้พระอาจารย์นี่ต้อง ย้อนกลับมาดูตัวเองให้มากขึ้น นะ ทุกอย่างพระอาจารย์จะถือว่าเป็นบทเรียน นะพระอาจารย์จะต้องเก็บเกี่ยวเอาสิ่งดีๆ ในขณะที่ชีวิตเรามันกำลังประสบกับปัญหาหรือมันเจออุปสรรคอะไรก็ตาม นะเราจะไม่ปล่อยความทุกข์นั้นให้มันไปโดยไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย นะ